เฮ้ย
เฮ้ยเสื้อผม ผู้จัดการครับ ผู้จัดการทำแบบนี้ได้ไงครับ เสื้อผมเลอะหมดเลยอะ
คนระดับล่างอย่างแกอะเนื้อตัวสกปรกอยู่แล้วเสื้อผ้าสกปรกเนี่ยจะเป็นอะไรไปแต่ฉันเนี่ยเป็นถึงผู้จัดการต้องสวยตั้งแต่หัวจรดเท้าย่ะ
แต่ผู้จัดการครับ แต่ผู้จัดการจะให้ผมใส่เสื้อผ้าเลอะๆแบบนี้ทำงานเหรอครับ
เลอะแค่นี้คงไม่มีใครเห็นหรอกอย่าสำคัญตัวผิดไปหน่อยเลย ลบ เข้ามา นี่เป็นรายชื่อคนที่ได้รับโบนัสปีนี้ค่ะท่านประธาน
เอ๊ะ ทำไมรปภกับแม่บ้านถึงไม่มีรายชื่อในนี้อ่ะ
แล้วทำไมเราต้องให้โบนัสคนพวกนั้นด้วยล่ะคะคนพวกนั้นเนี่ยไม่ได้สำคัญกับบริษัทสักหน่อยเป็นแค่คนงานระดับล่างการศึกษาต่ำ
ทำไมถึงคิดว่าพวกเขาไม่สำคัญล่ะ คุณลองคิดดูนะ ถ้าไม่มีแม่บ้านเนี่ย คุณจะได้ใช้ห้องน้ำสะอาดสะอาดแบบนี้เหรอ ถ้าไม่มีรปภ ใครจะดูแลความปลอดภัยให้เรา ใครจะช่วยยกของ ใครจะช่วยเปิดประตูให้คุณ ทำงานมาทั้งปีอ่ะ ใครๆก็อยากได้โบนัสกันทั้งนั้นแหละ
แต่งบโบนัสมันไม่พอจะให้ฉันไปหาที่ไหนล่ะคะ
ก็ขอแบ่งโบนัสจากพนักงานระดับสูงไปให้พวกเขาสิ
อะไรนะคะ
เงินเดือนของพวกคุณเนี่ยสูงกว่าพวกเขาตั้งเยอะ ยังจะใจดำไม่แบ่งโบนัสให้พวกเขาอีกเหรอ
แต่ว่า
เอาเป็นว่าเธอรีบไปจัดการเรื่องนี้ซะ ถ้าเสร็จได้วันนี้ก็ดี
หนังสือเรียนงั้นเหรอถามจริงแกจะอ่านไปทำไมอ่ะมันไม่ได้ทำให้แกฉลาดขึ้นหรอกนะ
ผู้จัดการครับ ผมขอหนังสือผมคืนเถอะนะครับ
ไม่แกเอาเวลางานอ่ะไปทำเรื่องส่วนตัวฉันจะเอาไปทิ้ง
ผู้จัดการครับ อย่าทิ้งเลยนะครับผมขอร้องละครับ ผมไม่มีเงินซื้อแล้วอะ และอีกอย่างตอนนี้ก็เวลาพักกลางวันไม่ใช่เวลางานครับ
งั้นฉันจะเอาไปให้ท่านประธานตัดสินดูซิว่าแกเนี่ยจะรอดไหม ตามฉันมา ฉันบอกท่านประธานแล้วไงคะว่าคนพวกเนี้ยไม่สมควรที่จะได้โบนัสท่านประธานดูสิคะเอาเวลางานเนี่ยไปทำเรื่องส่วนตัว
จริงหรือเปล่าอาร์ต
ผมขอโทษครับท่านประธาน ผมจะไม่ทำอีกแล้ว อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
เอาเป็นว่าฉันจะริบหนังสือพวกนี้เอาไว้ก่อนละกัน ออกไปได้ละ
เอ่อท่านประธานคะตกลงเรื่องโบนัสฉันขอคัดรายชื่อรปภคนนี้ออกแล้วกันนะคะ
ตามใจเธอแล้วกัน
ไออาร์ตเปิดประตู ไออาร์ต หายหัวไปไหนวะ ไออาร์ต อาร์ต
โวยวายอะไรกี้
เออ <laughs> ท่านประธานมาก็ดีแล้วค่ะไม่รู้รปภเนี่ยมันหายหัวไปไหนสายป่านนี้แล้วยังไม่เปิดประตูเลยค่ะ
อ๋อ ตอนเนี้ยเราไม่มีรปภกะกลางวันแล้วล่ะ เพราะฉันไล่อาร์ตเขาออกละ
อ้าวทำไมล่ะคะ
ก็เธอเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอ ว่ารปภเขาไม่สำคัญ ตอนเนี้ยฉันก็เลยจ้างคนมาเฝ้ายามเฉพาะกะกลางคืนเท่านั้น เนี่ยกุญแจเปิดประตู เร็วๆ
ค่ะ อ้าวนึกว่าใครที่แท้เนี่ยก็เป็นเอรปภชั้นต่ำนี่เอง แหม ทำเป็นใส่สูทยังไงเนี่ยแกก็ลอกคราบรปภกระจอกไปไม่ได้หรอกจ้ะ เดี๋ยวสิ ไม่มีที่ไปเหรอถึงต้องกลับมาสมัครเป็นรปภที่นี่อะ
อ่ะอาร์ตมาแล้วเหรอ
ท่านประธานคะเขาจะมาสมัครเป็นรปภที่นี่ค่ะ
ใครบอกเธออะ อาร์ตเขาจะมาเป็นทนายความให้บริษัทเรานับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่างหากล่ะ
ทนายความ <laughs> มันจบแค่ม หกเนี่ยจะเป็นทนายความที่นี่ได้ยังไงคะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะก็ในเมื่ออาร์ตเขาเรียนจบนิติศาสตร์แถมยังมีตั๋วทนายแล้วด้วย ใช่ไหมอาร์ต
ครับท่าน
เป็นไปได้ยังไงอะ
นายทำอะไรอ่ะ มันไม่ใช่หน้าที่นายนี่ มันเป็นหน้าที่ของแม่บ้าน
ไม่เป็นไรครับ แม่บ้านแกทำความสะอาดข้างในคงเหนื่อยแล้ว ผมเป็นผู้ชายผมทำดีกว่าครับ เออก็แต่ท่านประธานมีอะไรให้ผมรับใช้หรือเปล่าครับ
อ๋อ ฉันแค่เอาหนังสือที่ผู้จัดการยึดอะมาคืนนาย ว่าแต่ นายอ่านหนังสือกฎหมายทำไมอะ
เออ ผมลงเรียนนิติรามไว้ครับ ผมอยากเป็นทนายอ่ะ
แล้วเรียนไปทำงานไปแบบเนี้ยกี่ปีจะจบอะ ฉันว่านะ นายลาออกไปจากที่นี่เลยดีกว่ามั้ง
ท่านประธานครับ อย่าให้ผมออกจากงานเลยนะครับ ถ้าผมไม่มีงาน ผมก็ไม่มีเงินเรียนครับ
แล้วถ้าฉันจะออกทุนการศึกษาให้นายทั้งหมด
เอ่ออะไรนะครับ
นายจะได้มีสมาธิเรียนอย่างเดียวไงไม่ต้องโดนใครเขาโขกสับแบบนี้อีกอะ แต่ นายต้องรับปากฉันนะว่าถ้าเกิดนายเรียนจบอะนายจะต้องกลับมาทำงานให้บริษัทของฉันตกลงไหม
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ผมจะทำให้ได้ครับ ผมจะทำให้ได้ คุณวารอผมก่อนนะครับ
ตอนเนี้ยอาร์ตเขาก็เรียนจบแล้วฉันเลยให้เขามาทำงานที่นี่ อาร์ต ดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีการยักยอกเงินที่บริษัทเกิดขึ้นเรื่องนี้คงเป็นงานแรกของเธอที่นี่นะ
ครับผม
และคนที่ต้องโดนสอบปากคำเนี่ยก็คือเธอ
ไม่ ไม่มีหลักฐานอะอย่ามากล่าวหาฉันนะคะท่านประธาน
ทำไมจะไม่มี ฉันเก็บหลักฐานเอาไว้หมดแล้ว ว่าไง จะไม่ยอมรับเหรอ
เออท่านประธานคะฉันขอโทษค่ะอย่าเอาผิดฉันเลยนะคะเห็นแก่ที่ฉันทำงานที่นี่มานานเถอะนะคะ
เสียใจด้วยนะ แต่ฉันคงให้อภัยเธอไม่ได้ เธออ่ะไม่ใช่แค่กดขี่คนอื่น แต่เธอยังเอาเปรียบคนอื่นด้วยการยักยอกเงินในบริษัทอีกอ่ะ คนเลวอย่างเธอเนี่ยนะ ต้องได้รับการลงโทษอย่างเดียว
เออท่านประธาน
โอ๊ย โอ๊ย หัวฉัน โอ้ โอ๊ยหัวฉันช่วยด้วยโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วย
เฮ้ยคุณ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
โอ๊ย โอ๊ย จะเป็นยังไงล่ะคะก็เจ็บอะสินี่คุณให้พนักงานคุณถูพื้นยังไงเนี่ยถึงได้ลื่นขนาดนี้เนี่ย โอ๊ย
ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมจะรอบคอบให้มากกว่านี้นะครับ
แล้ว เด็กนี่เป็นใครอ่ะ
อ้าว เด็กคนนี้ไม่ได้มากับคุณเหรอครับ
จะบ้าเหรอ ฉันไม่มีญาติเป็นเด็กหน้าตามอมแมมแบบนี้หรอก
น้อง แล้วนี่น้องเข้ามาร้านพี่ได้ไงเนี่ย น้องเป็นใครเนี่ย
เอ้าเฮ้ย เฮ้ย เงินเงินกับทองฉันหายไปไหนอะ
แล้วเดี๋ยวนะครับ เมื่อกี้คุณบอกว่าเงินกับทองของคุณหายเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันมันยังอยู่ในกระเป๋าอยู่เลยอะเมื่อกี้อะแล้วมันหายไปได้ยังไงอะหรือว่า ไอเด็กนั่น โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยสะโพกฉัน
งั้นคุณรอตรงนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ เฮ้ยน้อง ใครสั่งใครสอนให้เป็นเด็กขี้ขโมยเนี่ยฮะ
นี่คุณจะทำอะไรเด็กอะ อ่างเปาเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
คุณคงจะเป็นแม่เด็กสินะครับ งั้นก็ดีเลย ผมถามหน่อย คุณสั่งสอนลูกยังไงให้เป็นเด็กขี้ขโมยเนี่ย
ไม่จริงอะอ่างเปาไม่ใช่เด็กขี้ขโมย
ทำไมจะไม่ใช่ งั้นคุณก็ดูกระเป๋าด้านหลังของลูกคุณสิ
อ่างเปา ไปขโมยเขามาจริงๆเหรอ ถ้าไม่ใช่เนี่ยแล้วนี่ของใคร
จะของใครซะอีกเหรอครับก็ของลูกค้าร้านผมนะสิ เลิกให้ท้ายเด็กผิดๆแบบนี้ได้แล้วเพราะแบบนี้ไงเด็กถึงได้เสียคนเนี่ย
นี่คุณคุณยังไม่รู้อะไรอ่ะด่วนสรุปไปหรือเปล่า
ถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ย งั้นก็มานี่ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
เฮ้ย อ่างเปา
มานี่
นี่คุณจะทำอะไรอ่ะปล่อยอ่างเปานะฉันบอกให้ปล่อยไงโถ่เว้ย
มานี่เลย นี่ครับของคุณ เด็กคนนี้เป็นคนขโมยไปครับ
อ่างเปา
ไอเด็กเหลือขอ เอาเงินกับทองฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
อย่ามาว่าอ่างเปาว่าเป็นเด็กเหลือขอนะคะ
และนี่คุณเป็นใครฮะ เป็นแม่เด็กคนนี้เหรอเป็นแม่ภาษาอะไรไม่สั่งสอนลูกให้ดีอะฮะ
อ่างเปาเป็นเด็กดีค่ะไม่เคยเกเรไม่เคยขโมยของใคร
ไม่เคยขโมยเหรอและที่ถืออยู่ที่มืออะคืออะไร
อ่างเปาอ่างเปาไปเอาของมาทำไมอ่ะ เงินกับทองนี่ไม่ใช่ของผู้หญิงคนนี้หรอ
ไอเด็กบ้า มันจะไม่ใช่ของฉันได้ยังไงฮะเอาเงินกับทองอ่ะคืนฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
แน่ใจนะคะว่าเงินกับทองเนี่ยเป็นของคุณจริง
พูดแบบนี้หมายความว่าไง
ปกติเด็กคนนี้ไม่เคยโกหกค่ะ
อืมนี่น้อง แล้วเงินกับทองเนี่ยถ้าไม่ใช่ของผู้หญิงคนนี้แล้วมันเป็นของใคร
อ่างเปาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ขโมยเงินของลูกค้าที่ผมยาวอ่างเปาก็เลยหาวิธีที่จะขโมยเงินแล้วก็ทองเนี่ยไปคืนเจ้าของตัวจริงค่ะ เอ้า อั่งเปายังขายไม่หมดเลยเอากลับมาทำไม เฮ้ยอั่งเปาเอาน้ำมันไปไหนอะอั่งเปา เฮ้ย อะไรของเขาวะ
ลูกค้าผมยาว อ๋อ ลูกค้าที่เพิ่งเช็คบิลไปเมื่อสักครู่นี้แน่เลย
นี่คุณ คุณเชื่อสองคนนี้จริงๆเหรอ ฉันว่านะ คุณเรียกตำรวจมาจับสองแม่ลูกนี้ไปเลยดีกว่านะ ฉันว่าผู้หญิงคนนี้ต้องสั่งให้ลูกมาขโมยของแน่ๆอะ
เดี๋ยวก็รู้ค่ะว่าใครเป็นขโมยกันแน่
ฉันไม่ได้ขโมยนะคะ ถ้าเกิดว่าฉันขโมยเงินกับทองนั่นจริงๆอะเจ้าของเขาก็ต้องมาแสดงตัวแล้วสิคะ
ร้านนี้ล่ะค่ะคุณตำรวจ เงินกับสร้อยทองของฉันหายไปที่ร้านนี้ละค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เหรอ
นี่มันเงินกับสร้อยทองของฉันนี่ มันไปอยู่กับหนูได้ยังไง
ผู้หญิงคนนี้ขโมยเงินกับสร้อยทองของคุณไปค่ะ
งั้นรอแป๊บหนึ่งครับ
อะไร อย่ามากล่าวหานะ ฉันไม่ได้ขโมย ไอเด็กนี่ต่างหากอะที่เป็นคนขโมยอะ
งั้นคุณดูนี่
โหคุณ ยังจะโยนความผิดให้เด็กอีกเหรอคะ ไม่ละอายใจบ้างเลยเหรอ
คุณตำรวจคะ จับตัวผู้หญิงคนนี้ไปเลยค่ะ
เฮ้ย ปล่อยนะเว้ย ฉันบอกว่าฉันไม่ได้เอาไปไง บอกให้ปล่อย เออคือ คือว่าฉัน
หยุดเลยนะครับ เก็บคำพูดของคุณไว้พูดที่โรงพักดีกว่า เชิญครับ
โอ๊ย ปล่อย ฉันไม่ไป บอกให้ปล่อยไง ฉันไม่ไป
น้าต้องขอบใจหนูมากนะจ๊ะที่เอาของมาคืนน้า หนูเก่งมากๆเลยจ้า งั้นน้าขอตัวไปจัดการกับยายหัวขโมยนั่นก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะคะ
ไปะอั่งเปาภารกิจเสร็จแล้วกลับไปขายทอดมันกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิครับ ผมยังไม่ได้ขอโทษคุณกับลูกชายคุณเลย
เออ อั่งเปาไม่ใช่ลูกฉันค่ะแต่เป็นน้องชาย
งั้นต้องขอโทษด้วยนะครับที่เข้าใจผิดทั้งเรื่องเข้าใจว่าน้องชายของคุณเนี่ยเป็นขโมยแล้วก็เข้าใจว่าคุณสองคนเนี่ยเป็นแม่ลูกกัน
ช่างมันเถอะค่ะฉันโดนเข้าใจผิดจนชินแล้วอะ ปะอั่งเปาเรากลับไปขายทอดมันกันดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับ คุณขายทอดมันเหรอครับ งั้นเอาอย่างนี้ไหมครับเพื่อเป็นการไถ่โทษเนี่ย ผมขอเหมาทอดมันคุณทั้งหมดเลยได้ไหมครับ
เฮ้ย จริงเหรอคะ
จริงสิครับ
อ่ะ ถ้างั้นฉันหายโกรธก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เหมาอ่ะ ป้าอั่งเปาเรารีบกลับไปทอดทอดมันกันดีกว่า